อุ้ยจะคอยออกเลยอ่ะ
ดิดเดวดิดเดวดิดเดวเดวเดวค่ะ
ลงเลยค่ะ
ดุงดุงเดวเดว
ปัญหาเลย
สบายดีป่ะลุงเด้อ
สวัสดีครับว่าแม่คือมุดมุด ดึงรถมันอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวบางกองเขากองกง
คือหมูหายไปหลายเนี่ย
สองกล้อง
ก็เลย
เออ
ไม่อยาก
ว่าไปขี่อะไรไปขี่อะไร
ไม่อยากได้แบบ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนพ่อๆกับสาวเจนนี่น้อยอีกแล้วอุ้ย ประตูเลยลูกประตูใช้ตู้ใช้ ไม่ต้องขอเลย ขอไม่ได้ไม่ให้ดอก เข้าใจบอ ใช้ประตูไอ้ลูกประตูประตูประตู <laughs> เฮ้อ ดิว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 ผม
พูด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 
พอมาแล้วพอมาแล้วจ้า
เย็นเย็น ไปนะไปนะ
นี่ เออเออ
เราไปจีรอด
นี่ จ้าเอหานลัดแล้วละ
ฮะ ยัง ยัง
ใช่เห็นแล้วบ่
ฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ
อืม้อืมกองกองกอง
ย
อ่า
เนี่ยแล้วปลดช่างตกก่อนนะมันนี่
ห่าน
ปลดประทัน
<laughs> เอาละกับพ่อคนนี้เว้ย
ปลดประทันปลดประทันใช่น่ะ
เจนปูน
ไปแล้ว
หมอเอ่ยไปน้าแม่ไป
แตกขี้แตกอ่ะ
ฮะ
ขี้แตกขี้แตกในห้องน้ำ
เดี๋ยว
<laughs> ห่านป้า
โอ้ย
หายยังเจนนี่นี่
ไม่ ทำไมก็เป็นได้
อืม
โอ้ย
ไปเราที่ในห้องแม่กวกไปว่ะห้องน้ำนะ
หมักไผ่หมักไผ่นะเฮ้ยตัวนี้หมักไผ่ปะ
ไป
เพื่อนชื่อมา เจน หนึ่งเด้อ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  เดี๋ยวนี้ หนึ่งสองสามใช่ ใช่ลูกชาย ไอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ซี โอ้ แพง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 โอ้ เนี่ยเนี่ยมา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  มาใช่มาใช่ มาได้ลูกมาใช่ลูกมา เสะเสะเบิกเออเออเออ มาหน่อยเอ้ยอ่ะ อืมสั่งมันเห็นหนาแซมแหลมนี่ดิเออ ดิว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 อ๋อเกาให้กันอีก อืม อืม แพงดิ ไอตัวเล็กๆน้อยๆกิ้งก่ากิ้งกือ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วประตูไปป้าแล้ว เจนเอ้ยพ่อไปลูก เราไปป้าคนแล้วพุ่น
เปิดเปิดเจนแล้วไปแล้วปูปูปู
ผู้ตู้เราไปแล้ว
เย้
อืม
อืม
เอา เอา
อีป้อม อุ้ย
เราไปป้าคนน้อยๆดิ
อุ้ย อุ้ยอายแท้นะมาพี่ลูก
ไปน้ำวันไปลูกไป
เอาไว้
เยี่ยมหาเดี๋ยวหา เดี๋ยวหาประตูเลย
อุ้ย
หายเทเด หายเทเด หายแห้งบ่ลูกบ่ จะหายไผ
ไปกินมะขามย่างเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเนี่ยอ้าตามประตูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ตามรถ
อืม เดียวเดียวดิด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 เดียวเดียวดิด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 เดียวแดมเด้อแดมเด้อประตูไปหน้าเด้อเด้อประตูมาแต่หน้าแต่สิไปหน้าพี่น้อยมาเอาน้ำไปให้ อันไปติดประตู ไม่ติดประตูหรอกใส่ประตูให้ ประตูหัวว่าให้งัวเข้า เจาะเหล็กใส่ ไปแล้วไปแล้วเราไปลูกเราไปแล้ว บ๊ายบายบาย <coughs> ตู้ไปแล้วนี่เราไปปะเพิ่นเลย นานเห็นลายบ่ ฮะ ประตูไปป้าบ่ลูก เออ มาไว้มาไว้มาไว้
ที่เจ็ดแปด
เจน
ที่เจ็ดแปด
ยังถมน้ำลายใช่โว้ย ยังบ่มียาเสร็จนี่ <laughs> หามีอ้วนไป หามีอ้วนไปลูกไป เฮ้อ
กินมะขามดองแล้วไม่อ้วนหรอ
ตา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  กล้องกะบัดแจ้งบัดมั่วอยู่เดี๋ยวเฮ็ดได้สิได้โทรศัพท์ใหม่เนอะ
บ่คมเลยค่ะ
ฮะ ฮะ โอ้ ว้าย เออพูด มาหาไม่อ้วนพี่ลูก ขอว่าเฮ็ดเพิงเนาะ มาไหมลูก เจนเอ้ย นี่มันคือเจนจอมยุทธบ่ลูกบ่
เฮ็ดมันสารพัดเฮ็ดเนาะเราบ่ฮู้เนาะ
อืม
เพราะว่าเฮ็ดแบบว่าบ่เคยกินกะเอามากิน
อืม
เนาะ
ข่อยบ่กล้าข่อยบางเทื่อ
กับเฮ็ดตีนยาวๆอัน ลายๆน่ะ เขาขายน่ะ
จังได๋ข่อยบ่เคยกิน
บ้านเฮาผัดคือบ่ได้กิน
มาไหมลูกมาแม่ หนึ่งเจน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 หนึ่งสองสาม จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง เจนนี่เอ้ย เจนนี่คนสวย เออมาไว้โทษบัดเอ้าเอ้าเอ้า นี่มานะแม่ มานะแม่ อืมอืมไปไปหาแม่อ้วนไปลูกไปกินชมนะแม่อ้วนลูกเด้อไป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  ไปเลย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  หมุนเลยลูกเด้อเออมีอย่างกระหมุนเลยเออ ดึงรถจองรถเออ จองเลยลูกจองเลยเออ <laughs> เบิ่งแนนส่งให้กว่าสิไปหาเฮ็ดหาหอน มาแต่หมุนป้าหน่อไม้บ่ลูก หืม โฆษณา ติ้วดิ้วดิด นี่หมักสลอยนี่มาจากลาวใต้ หมักน้อยบ้านเฮาเอิ้นหมักสลอย
บ้านเขาเลยค่ะ
อืม
บ้านเขาเลยค่ะ
แล้วก็
มักจะรี
อืม ขามไง ไงบักไง มันคือโตอีหยังคือว่ายากแท้ เปลี่ยนชงให้บางนึงนี้ หืม
ลูกอมแล้วก็ไม่กินค่ะ
อืม
หายมึง
มันกลางหายโมอีก <laughs> เอาพริกใส่ปากเลยแม่
แน่แน่แน่ครับ กินที่ปาก
แซ่บบ่ลูก อร่อยบ่ อร่อยบ่ลูกบ่อร่อยบ่ อืม
ลมที่เลิกกูแล้ว เข้าเข้า
อืม
เย็นเย็น เย็น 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 อืม
อืม <laughs> ลูกก็ว่าเอ อ่อนดี นั่นโอ้จนแค้น
กินไปทางนี้
ชะมักคักแค้น
เบิกว่า
<laughs> ยมไหมลูกยมหนาไม่อ้วนเลย
เนาะ
เอาเลยลูก แน่ๆเลยค่ะแน่เลยแน่เลย งาน
อืม
<laughs> อ
อืมื
มอยากคำแพง เนี่ยจุกนี่นั่นบริแก้ให้ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นจุกเลย <laughs> หากแก้ให้กินนี่
อ่าของอัน
เอาลงอ่ะ
ไม่อยากละ
เฮ็ดเออ จังบุญญาไม่อ้วน ติ้วติ้วดิดติดติดติดเร็วดิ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 ว
อยากไปหยาดคือเก่า
อืม
กับหูจากคน
อย่าเกาตีนหน่อยนี่ นี่ก็เจนนี่แมนบ่
บ่
บ่แมนซะบ่ จอมยุทธแมนบ่ อืม ผ่ามือใส่เด้มีหม่องตีบ่เนาะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปให้ไม่อ้วนปลูกอันนั่นผู้ โพนประตูอยู่เจิญให้ไม่อ้วนปลูก
ปลูกหยัง
ปลูกผัก
ปลูกผักหยัง
มีดูมีตู้
งามขนาด งามงาม
คือให้หมู่เป็นแท้บอกคนนะ
เฮ้ย
ออกอีโอนออกดิ
ฮะ
ใกล้ๆขานุใกล้ขานุเปิบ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 
อะไรเลย
หนึ่ง สองสามจ้า อืม
ห่อนเด้
ติวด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 ิดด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 ิว ติวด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 ิว เนี่ยมึงเนี่ยอยากกินน้ำไง อยากบ่ลูกบ่
ไป ไปหุ่นบ่
คือประมนแท้
แม่นเลย หึ อืม ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ หึ ใครขี้ดื้อนะ ฮะ
ตุ้ยตึงดึกเจนี่เจนี่ ตุ้ย
ไป
ตึงดึกตึงดึกตึงดึง
พ่อต้องเอาเงินพาพ่อนะผู้เอาเงินพาพ่อนะไป
เอ้ยคนขี้ดื้อ
นี่นี่ เอาดิชวมใส่หัวนี่
ยังนานใหญ่แต่นี่ยังนานใหญ่
เวนทั้งดอกถุงยางขาดอยู่ไว้ดอก ห่านจ่าเอ๋เอาเงินเด้ จ่าเอ๋เด้ เอาเงินจ่าเอ๋เด้
หนึ่ง
สองสามจ่าเอ๋เด้ อืม
หนึ่งสองสาม จ้าเอ๋ เร็วเร็ว เร็วมามามากันมากันนี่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 
ของเล่นเล็กน้อย
หนึ่งสองสามจ้า เร็วเร็วเร็ว ดิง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 จ้า ดึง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  โอ้
โอ้ย
หนึ่ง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 ว้า โอ้ เก่งเด้อ มีหมกกินเยอะบ่มาบ่สิกินนี่มั้ง
กินรถมันยุ่มปากหาจังเลย
มีหมกกินเยอะบ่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 
พูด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  พูด พูด
ติ้ว ดิ
ผมมาเป็นจุกเป็นจุกอยู่
จ้ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงใจเลยนี่
มัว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 หนึ่งสองสาม
จ้าเอ๋
อืมน้อยกระดิกกระเดือกเลยเร็ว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  หนึ่งสองจ้ะ เร็วเร็วเร็ว หนึ่งสองสาม
ไป ไปทางนี้จับกล้องอยู่
เออยังรักษา
เอามือ ดึงดึงดึงเชือกเชือกได้พันเลย มันดัด มันอันหัดอันนี้มันเจ็บเลย
อืม อืม อืมมีบอลกินอยู่บ่ลูกจันน่ะมีบอลกินบ่
ใครอยู่เป็นจิ้มเขียวเนาะ
อืม ดึงเชือก
เออ อ่านี่ได้บัดนี่ได้บัด นั่งนั่งอธิษฐานลูกอธิษฐาน
อืม
มักแตงโมก็ขอจามะลิไว้
<laughs>
คือว่าเอาเงินเหรอ
อืม ไหนกลับถุงหมักไปนะ
ดิว
โป้งสีดำนู้นนะเปื้อนนั่นนะ
ดิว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  ดิว
อืม เอามันเต้นดิ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอย่า
อืม
เฮ้ยอย่า
อืม
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เห็ดยังเห็ดยังฮะ
ขอเงินก็ไม่อ้วนดิ
อืมเฮ้ย
ก้นกระเป๋าเงินดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่าใบบนใบเท้าออกมาดู
เฮ้ยบ่มีดอกใบเท่าใบมุ่นนั่น
ก้นออกมา
นอนฝันเอาก็บ่มีดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะพ่อนชาละวันเนี่ยยั่ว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 อยู่
บ่ได้ยอกยอกเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้ยอกยอกเลยนี่นะ
อืม
อุ้ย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 
ทีนี้
อุ้ย
เบิ้งจ้ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่ อันนี้ใช่ดิใช่ดิดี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  หนึ่ง สองเจนเนอร์อยู่ใส่เนาะ
สาววันคำแต่สาววันคำน่ะ
อืม
แม่นี่คักในเฮ็ดเราเนาะ มีผู้ดีเก่งสุดนี่เนาะแม่นี่ใคร
อืม มีคนได้เห็ดปวกพี่น้องเอ
อุ้ย้อุ้ยมึงแน่เห็ดมานอนนะ
ย ในเฮาได้เห็ดปวกหรอกเพียงแต่ละมื้อ
มึงแน่เห็ดเห็ดมานอนนะ
อืม
เด้ดอกใหญ่เยอะดอกเดียวก็กินบ่ได้เบิดเด้
อืม อืมอืม
เนาะอีหละเนาะดอกเดียวกินบ่ได้เบิดได้นี่
อื มขอจะตีนมันดอก
ตั้ง ตั้งดื้ออะไรอันนี้โอ้ยบ่เอาหยังดอกนี่ เห็ดปวกขี้ดื้อนี่ เห็ดปวกขี้ดื้อนี่
เต้นปลาดุงก่อนเต้นปลาดุงก่อน
บ่เอาหยังดอก เต้นก่อนบาทหนึ่งเต้นก่อนบาทหนึ่งนี่
ตื้อดื้อ ตื้อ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 
เต้นเป็นใดน้อยๆนี่กะอ่ะเต้นก่อนบาทหนึ่งเต้นก่อนบาทหนึ
เฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ย
ง อ่ะเต้นก่อนบาทหนึ่งกันนี่บ่ เต้นหลายบาทบาทบ่ได้บ่เต้นอยู่บาทหนึ่งกันนี่
อื
ฮะ
ม
บ่ลูก
อ่ะอ่ะ
อืม
สวมถุงยางให้มันเอา
ว้ายใส่ถุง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 กลับบ้านสิว้า นี่
จ้ะ
ใส่ถุงกลับบ้านดิ
จ้ะเอ
ใส่ถุงกลับบ้านดิ โอ้ยช่างเลยเต้นเลย ในฝ่ามือมันก็พวดอ่ะ อืม
อันนี้มึงเนี่ยมึงเขียนได้ เขียนได้กับมันเงิน
อื มอืม
เขียนได้ได้ไป อืม
งดเงียบแล้วงดเงียบแล้วไปไปสไปบอกป้าลุงไปสไป
ไปละป้าลุงไปเด้อพี่น้องเด้
บอกป้าลุงแล้วไปแล้วอ่ะ
อ
ไปเลยเด้
สบายดีสวัสดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุงก่อน
อ สบายดีป้าลุงเด้อว่าจะโคจะคนเด้อ
อาทุ จ้า
อ้าถูจ่าแท้นี่
ทุ จ้า
อ้าถูจ่าแท้นี่
บ๊ายบายสบายดีเด้อป้าลุงโอ้โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบายป้าลุงลูกบ๊ายบาย
ย บายบายเนี่ยมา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 หยุดนะ